ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะคะ ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าก็จะอยู่ที่เขตบางพลัดนะคะ ถนนจรัญสนิทวงศ์กรุงเทพมหานครนะคะ อ่าก็จะอยู่ตรง อ่า เอ็ม อาร์ ที อ่าบางยี่ขันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราถ่ายอยู่ด้านบนนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวยังไงเราจะลงไปถ่ายด้านล่างให้ดูแต่ละโซนนะคะ ว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลงไปด้านล่างเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะขายหมูกระทะ แบบนี้เลยนะคะ จะจะบอกว่าอ่า ตลาดเปิดตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนแรกกันดีกว่า ว่าเขา ขายอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า อุ้ยด้านหน้าก็จะมี ที่ให้นั่งแบบนี้นะคะ นี่ อุ้ยเสื้อผ้ามีแต่สวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกง อันนี้เราจะถ่ายโซนแรกให้ดูก่อนนะคะ ก็เป็น โซนเสื้อผ้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็ เสื้อยืดกางเกงหนึ่งร้อยบาท กางเกงหกสิบบาท นี่เลยนะคะ อันนี้อะไรทำไมคนเยอะ ค่ะนี่นะคะ เรามาถึงโซนที่สองแล้ว รู้สึกว่าตลาดนี้ของกินจะเยอะมากเลยนะคะ
ไม่มี
เยอะกว่าเสื้อผ้านะ อันนี้เป็นเสื้อยืดน่ารักมาก เออขายเสื้อผ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูของกินดีกว่า ต่อไปเป็นโซนของกินนะคะ นี่พอเราซื้ออาหารเขาก็จะมีที่นั่งให้เราแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกว่า ฝนจะลงเม็ดนิดนึง เดี๋ยวยังไงเราจะ ถ่ายไปเรื่อยๆดีกว่า อันนี้ลูกชิ้น อุ้ยนี่น่ารัก อุ้ยทุกคนของกินเยอะมากอะแล้วก็ น่ากินทานเลย อันนี้ห่อหมก อันนี้ไส้กรอก อุ้ยน่ากิน อันเบลเริ่มเลย น่ากินเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำผลไม้นะคะ อันนี้ ปลาเผา อันนี้กุ้ง อืม ของกินเยอะนะคะ มีหลากหลายแบบเลยเนาะ อันนี้ โอ้ยยำต่างๆ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ที่นี่ วัยรุ่นเยอะมากเลย อุ้ยอันนี้น้ำใบเตยน่ากิน อันนี้ยำ แหนม มาค่ะ นี่เรามาอีกล็อกหนึ่งละ อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ คืออาหารหลากหลายจริงๆนะคะ มีแบบ อุ้ยนี่ไก่ย่างน่ากินน่ากิน ในกรอบ อันนี้หม่าล่านะคะ อันนี้ข้าวปลาแกะ โอ้ยน่ากิน คือน่ากินหมดเลยอะ คือตอนนี้เราเดินมาจะถึงล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ยอันนี้ยำน่ากินมาก คือ อันนี้เราเดินมาถึงล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ อยากจะบอกว่าของกินเน้นๆจุกๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนั่งชิลนั่งดื่มนะคะ ใครที่แบบว่า แบบชอบทานชอบหาอะไรทานเนี้ยแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคือของกินเยอะมากดูดิ อันนี้ร้านยำ คนเยอะมาก อู้ ค่ะนี่นะคะก็อ่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราถ่ายให้ได้ดูนะคะ คือจะบอกว่าอาหารของกินเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเมนูด้วยเนาะ โอ้ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณคนที่ รับชมด้วยนะคะ